สภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดประชุมการจัดทำ ข้อเสนอเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรมครั้งที่ สอง ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายวันนาบุญกลม ประธานสภาเกษตรกร จังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกร จังหวัดอำนาจเจริญคณะทำงานด้านการคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม และจัดสวัสดิการเกษตรกร คณะทำงานด้านการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติภาคเกษตรกรรม และการป้องกันสินค้าเกษตรไทย จากสินค้าเกษตรต่างประเทศ ร่วมเวทีแสดงความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยการจัดเวทีรับฟังปัญหาและความต้องการในการจัดทำข้อเสนอเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรม และการสร้างการรับรู้แผนแม่บท เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งที่ สอง ซึ่งการจัดเวทีในครั้งนี้มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ และภาคีเครือข่ายประกอบด้วยผู้อำนวยการศูนย์วิจัย และพัฒนาเกษตรกรรมอำนาจเจริญศูนย์เม็ดพันธุ์ข้าวอำนาจเจริญโครงการชลประทานอำนาจเจริญเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญอุตสาหกรรมจังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญเครือข่ายผู้แทนเกษตรกรระดับหมู่บ้าน และเกษตรกรในพื้นที่อำเภอปทุมราชวงศาเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นสะท้อนสภาพปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหาในประเด็น หนึ่ง ด้านการคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรมตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ หนึ่ง สอง ด้านการป้องกันสินค้าเกษตรไทย จากสินค้าเกษตรต่างประเทศตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ เก้า สาม ด้านการจัดสวัสดิการเกษตรกร ม สิบเอ็ด วงเล็บ หก การหารือในสามประเด็นนี้เพื่อกำหนดนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกร และพัฒนาเกษตรกรรมตลอดจน เพื่อจัดทำข้อเสนอให้คำปรึกษาเสนอความคิดเห็น ต่อนโยบายกฎหมายข้อตกลงที่เกี่ยวข้องที่อาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรม โดยจะเสนอต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรี ต่อไป